สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็น แรนดอม นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ใครที่อยาก มานั่งมองหน้าคุณชัดๆ ใกล้ๆ แบบ 3D เป็นยังไงบ้าง ในทุกมิตินะคะ <laughs> ใกล้ๆนะคะ เขานะคะอาจจะเป็นคนที่ นะคะ นิ่งๆ มีอะไรนะคะ ก็เก็บ นะคะ ไว้ในใจมากกว่า ที่จะพูด อาจจะดูเหมือนคนที่ วางมือกับอะไร ง่ายๆนะคะ ยอมปราชัย ง่ายๆ แต่จริงๆมีความเป็นนักสู้ในตัวนะคะ เช่น ถ้าสมมุติมีเรื่องงานเนี่ย ที่อาจจะเข้ามาแบบมีอุปสรรคขวากหนาม บางครั้งการที่เขานิ่งอ่ะ คือเขา อาจจะถอยไปตั้งหลักก่อน ในการขบคิดว่าควรจะทำยังไง เพื่อจะผ่านอุปสรรคหรือความยากไปได้ 2 นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอะไรไม่พูด บางทีก็นิ่งใส่คุณ บางคนก็อาจจะนิ่งไปละในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคนที่นิ่งกันไปแล้วในความสัมพันธ์เนี่ย จริงๆเขาก็ยังไม่ได้อยากจะยอมแพ้นะ วางมือจากความสัมพันธ์เนี่ยกับคุณนะคะ ช่วงเนี้ย เวลาเนี้ยนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยอาจจะอยู่แบบในโหมดที่เหมือนโดนดูดพลังงานดีๆไป อาจจะด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบความเครียดต่างๆนะคะ แล้วมันมีคำว่าแบบพลังงานดีๆมันเหือดแห้ง 2 นะคะ เขาอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ นะคะ แล้วเคยเป็น ตัว ดูดพลังงานดีๆของคุณไปอะค่ะ ดูดพลังงานชีวิต พลังงานความสุขสดใส อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ระหว่างทางของความสัมพันธ์เนี่ย คุณกับเขามีเรื่องไม่เข้าใจกัน เขาอาจจะมีอะไรก็ไม่พูด บางทีก็ทำให้คุณต้อง ตีความแล้วมากมายเนาะ แทนที่คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็อาจจะนำมาซึ่งความ ไม่สบายใจ ความทุกข์ใจนะคะ ไม่สดชื่น สดใส อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือ2ไม่ใช่คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เต็มไปด้วยความเครียดในช่วงนี้ หรือก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยเจอ อะไรหลายๆอย่างที่มันดูดพลังงานดีๆของเขาไปในชีวิตด้วยก็เป็นได้ อาจจะมีใครสักคนในที่นี้ค่ะชอบ ดูหนังสยองขวัญได้เหมือนกันนะ นะคะ ประมาณนี้ เขาหรือคุณนะคะ ช่วงเนี้ย อันนี้ขอปิดหน้าไพ่นี้หน่อย นะคะ ไพ่ใบข้างล่างเนี่ยนะคะ เขาหรือคุณเนี่ยจริงๆยังเอากันและกันออกจากความคิดคำนึงไม่ได้ ออกจากหัวไม่ได้ค่ะ นะคะ ถ้าเป็นคนที่ไกลห่าง เลิกร้างไปละ หรือ2ช่วงนี้เขาอาจจะมี หลายสิ่งที่มันแบบ ล็อกเขาไว้ ขังเขาไว้ ที่ทำให้เขาไม่สามารถขับเคลื่อนชีวิตได้เป็นอิสระมากนัก อาจจะเป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่เหมือนเขาติดอยู่ในกับดักหรือกรงขัง หรือไม่งั้นก็คือเขาอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ และต่างฝ่ายทั้งคุณและเขาเอากันและกันออกจากหัวไม่ได้ ยังคิดวนๆนะคะ ยังติดอยู่ในกับดักของความคิดคำนึง หรือความดราม่าณวันวานด้วยก็เป็นได้เนาะ พยายามจะสลัดออกจากหัว ก็สลัดไม่ได้ ช่วงนี้ไม่รู้เช้ามาใครขี้เกียจลุก ไม่อยากลุกจากเตียงเลยอะ อยากนอนต่อ ก็ไม่รู้ว่าใครนะคะ อาจจะเป็นคนที่นะคะ ตอนนี้นิ่งๆใส่กันไปละ หรืออีกในหนึ่ง ถ้ามีเรื่อง ไม่เข้าใจกันเนี่ยค่ะ เขามักจะเป็นฝ่ายที่นิ่ง มากกว่าที่จะมีคำอธิบาย จนบางทีเนี่ย คนที่เขาอยากจะมานั่งมองหน้าคุณชัดๆใกล้ๆแบบ 3D เนี่ย บางทีแบบไม่อธิบายอะ นิ่ง แล้วทำให้คุณต้องแบบหงุดหงิดน่ะ ต้องมานั่งตีความอะ มีอะไรก็ไม่พูด มีปัญหาอะไรก็ไม่บอก เวลามีเรื่องไม่เข้าใจก็มักจะนิ่งก่อน ก่อนที่จะลงมือทำอะไร บางคนก็ชักช้า อืดอาด ยืดยาดนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีระยะทางที่ มันมีการที่ต้อง มันไกลกันเนาะบางคนก็ต้องบินมาหากัน นะคะต่างจังหวัดนะคะต่างประเทศหรือไม่งั้นก็ไม่ต้องบินมาหากันก็ได้ต่างอำเภอต่างตำบลหรืออีกนัยหนึ่งบางคนอาจจะทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะไม่ค่อยอยู่กับที่หรือบางคนน่ะห่างเหินกันไปแล้วเขารู้สึกว่าคุณน่ะไปไกลจากเขาแล้วหรือคุณนั่นแหละค่ะคิดว่าเขาไปไกลจากคุณแล้วแต่ก็ยังเอากันและกันออกจากความคิดคำนึงจากใจไม่ได้หรอกนะคะและในขณะนี้เวลาเนี้ยเขารู้สึกว่าคุณดูแบบโดดเด่นนะคะสง่างามสวยงามบางคนเนี่ยคุณอาจจะมี โบยบินไปทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนู่นนี่นั่นหรือคุณอาจจะโบยบินไปจากเขาไปมีความสัมพันธ์ใหม่แล้วก็เป็นได้จนเขาไม่แน่ใจว่าเขาอะ จะแบบตามกลับมาได้ไหมคุณบินไปไกลแล้วน่ะ เขาหรือคุณน่ะค่ะอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองนะคะอาจจะเชื่อมั่นในตัวเองในบทบาทหน้าที่ เรื่องการงานเนี่ยนู่นนี่นั่นเป๊ะแต่อาจจะมีความกลัวในเรื่องราวของความรักอาจจะไม่เชื่อมั่นหรือศรัทธาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือ ครั้งหนึ่งเขาอาจจะทำให้คุณน่ะเสียความเชื่อมั่นในตัวเขาแล้วและเขาก็รู้ว่าไม่ง่ายที่จะให้คุณน่ะกลับมาเชื่อมั่นในตัวเขาและยิ่งตอนเนี้ยเขามองว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากในการขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าด้วยนะคะยิ่งทำให้เขาแบบ จะมีจะมันจะถ้าเกิดว่าคนที่หายไปอย่างเขาเนี่ยกลับมาหาเนี่ย คุณจะยังอ้าแขนรับเขาหรือเปล่าเพราะคุณดูแบบ no สน no care มากๆไม่งั้นอีกนัยหนึ่งก็คือไม่ได้เป็นคนที่ไปไกลจากกันแต่ว่า มันมีด้านที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัยอะด้าน insecure กับตัวเองอะค่ะขาดความเชื่อมั่นไม่แน่ใจว่าเขาอะจะดีพอสำหรับคุณหรือเปล่าด้วยนะคะ แต่คุณน่ะนะคะคุณอาจจะไม่เหมือนใครนะคะคุณอาจจะแบบ มีความพิเศษบางอย่างในตัวที่ไม่สามารถแบบที่ไม่มีใครสามารถเปรียบเทียบกับคุณได้ซึ่งนั่นเป็นเสน่ห์ของคุณค่ะ นะคะเขาเอาคุณออกจากหัวจากใจไม่ได้นะคะ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่คุณดูโดดเด่น นะคะหลายอย่างทุกองค์ประกอบเนี่ยมันมีความเป็นคุณและเขาก็รู้สึกว่า มีแค่ตัวคุณคนเดียวเท่านั้นน่ะนะคะ ที่มีผลต่อใจเขามากๆคุณอาจจะแบบเคยไม่มั่นใจในตัวเองต่อหน้าเขาด้วยนะเผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เขาก็อยากจะบอกว่าคุณน่ะไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครคุณที่เป็นคุณน่ะนะคะไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครแล้วคุณก็มีความพิเศษความน่ารักเฉพาะตัวอยู่แล้วนะคะขนาดเขายังมองเห็นเลย ครั้งหนึ่งถ้าเกิดเราเป็นคนที่ห่างเหินกันไป ครั้งหนึ่งเขาอาจจะเคยเลือกนะคะ option ใหม่ๆ ทางเดินใหม่ๆในชีวิต อาจจะเป็นบุคคลหรือเลือกไปโฟกัสในเรื่องราวของตัวเองจนทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ก็เป็นได้ หรือ2อีกในหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้เขาอาจจะมีทางเลือกอะไรสักอย่างเข้ามาในชีวิต ความสัมพันธ์ก็ได้ การงานก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าคนที่เขาเลือกเส้นทางอะไรสักอย่างเนี่ย ณ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเลือกผิด ในทางกลับกันถ้าไม่ใช่คนที่ห่างกัน แต่เป็นคนอยู่ในความสัมพันธ์นี่แหละนะคะ เขาอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ไม่น่ารัก คุณอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ไม่น่ารัก และคุณกับเขาต่างเป็นรักครั้งใหม่ของกันและกัน และคราวนี้เขารู้สึกว่าทั้งคุณและเขาต่างก็เลือกไม่ผิด และอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยบนเส้นทางใหม่ที่เราสองได้เลือกที่จะมีกันและกันเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้น สูงขึ้น สวยขึ้นนะคะ บางคนที่ห่างเหินกันไปนะคะ มีคนที่แอบคิดว่าคุณอาจจะเลือกทางเดินใหม่ๆในชีวิตแล้วสินะ ซึ่งทางเดินนั้นอาจจะไม่ใช่เขาแล้วหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจการห่างเหินกัน เขาอยากจะมาปรับความเข้าใจกับคุณ หรือถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณมา balance อะไรในชีวิตเขา เช่นเขาอาจจะเหนื่อย เครียดมาจากข้างนอก แต่คุณเป็นพลังงานดีๆที่แบบ ถ่ายเทอะ แบบว่าทำให้เขาทิ้งเรื่องยุ่งยากจากข้างนอกไปได้นะคะ ในบางครั้ง เขาอาจจะเป็นไฟ คุณเป็นน้ำ หรือเขาอาจจะเป็นน้ำ คุณเป็นไฟ มันมีด้านที่ปรับ สมดุลกันอยู่นะคะ ถ้าเคสที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ใช่แบบว่าปรับความเข้าใจเนาะ ถ้าคือเกิดเป็นคนที่ห่างเหินกันไปเนี่ย ครั้งหนึ่งเขาอาจจะลุ่มหลงไปกับอะไรบางสิ่ง เช่น เกม บุคคล ความสัมพันธ์ หรืองาน และ addict เสพติดกับมันจนหลงลืมคุณและทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ทำให้คุณ นอย งอน น้อยใจ นะคะ ก็เป็นได้ หรือ2อีกในหนึ่งนะคะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละ เขาอาจจะยังมีความกลัวบางอย่าง ความกังวลบางอย่างในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ เช่น อนาคตข้างหน้าเราสองคนจะเป็นยังไง มันจะเป็นไปได้จริงไหม อะไรประมาณนี้ ขี้กลัวนะคะ บางคนก็ขี้กลัวขี้ระแวงได้เช่นกัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นโรคนอนไม่หลับนะคะ สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก หรือกลางคืนเนี่ย โอ้โห เหมือนนกฮูกอะค่ะ ตาสว่าง นอนก็นอนดึกนะคะ ก็เป็นได้เนาะ ช่วงนี้ใครไม่รู้อะค่ะ มีความกังวลในหัวค่อนข้างมากนะคะ อาจจะมีหลายเรื่องให้คิด นี่ไงคิดก็มา ถึงแม้จะมีหลายเรื่องให้คิดแต่เขาก็ยังมีคุณที่เขาคิดหรืออนาคตกับคุณที่เขายังคิดอยู่ในหัวนะคะ ความคิดขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะ และไม่รู้ในนี้ใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่คิดมากกว่าพูด หรือเป็นคนที่คิดมากก็เป็นได้ ไม่ว่าจะยังอยู่กันในความสัมพันธ์หรือห่างกันไปแล้วเนี่ยค่ะ มองว่าคุณนะคะยังอยู่ในห้วงคำนึงของเขาอยู่ด้วยนะคะ แล้วมาดูเพิ่มเติมสิคะ ใครที่อยากมานั่งมองหน้าคุณชัดๆ ใกล้ๆแบบ 3D มีใครบางคนในที่นี้ค่ะ ค่อนข้างคิดลบอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ที่ไม่น่ารักเท่าไหร่ด้วย หรือประสบการณ์ที่ผ่านมา มันหลอมให้เขาหรือเธอคนนั้นเป็นอย่างนี้นะคะ เช่นอาจจะเคยโดนทิ้งนะคะ แล้วก็หรือบางคนอาจจะสู้ชีวิตมาตามลำพัง ก็เลยมีเรื่องของความคิดลบค่อนข้างมาก มองโลกในแง่ร้ายก่อน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นแค่แบบว่า เป็นคนขี้กลัวในบางครั้งเท่านั้นเอง หรือบางคนในที่นี้อาจจะเป็นคนนอนดึกก็เป็นได้นะคะ ยิ่งกลางคืนเนี่ยยิ่งตาสว่างด้วยนะ อาจจะมีใครในนี้ค่ะ ที่มีเส้นผมที่สีเข้มนะคะ สีดำหรือน้ำตาลเข้มนะคะ ด้วยก็เป็นได้ค่ะ อาจจะมีใครบางคนในที่นี้กำลังอยู่บนเส้นทางของความสับสนกับสิ่งที่ตัวเองต้องการอยู่ ไม่รู้จริงๆว่าฉันเป็นใครหรือฉันกำลังทำอะไรอยู่ หรือฉันต้องการอะไรแน่ในชีวิตนะคะ มีใครบางคนในที่นี้ค่ะ พยายามที่จะจัดการอารมณ์และก็จิตใจรวมไปถึงความคิดของตัวเองให้อยู่ในที่ในทางนะคะ อาจจะมีสิ่งที่กระทบไม่ว่าจะเป็นอาจจะเผชิญความเครียดจากปัจจัยหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตนะคะ และต้องพยายามบริหารจัดการให้ได้นะคะ บางคนอาจจะมีอาการของความเครียดนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนนะอาจจะมีการที่ไปพบแพทย์บ้างในบางครั้งเพื่อเยียวยานะคะในเรื่องของจิตใจด้วยก็เป็นได้เนาะนะคะ หรือไม่งั้นก็คือช่วงนี้ใครบางคนนะคะ work life ไม่ค่อย balance เลย ทุ่มเทกับงานแต่ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวในการได้พักผ่อนนะคะ อยากจะหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนจริงๆจังๆสักทีทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็สมอง บางคนช่วงเนี้ยโอ๊ยหัวจะระเบิดอยู่แล้ว อาจจะมีหลายสิ่งที่เข้ามาเยอะมาก อาจจะเป็นความรับผิดชอบก็ได้ค่ะเนาะ ในเนี้ยอาจจะมีใครสักคนนะคะ นับถือหรือบูชาหรือเป็นลูกนะคะขององค์พระแม่ลักษมีได้เช่นกันอาจจะเป็นคุณหรือเขาที่อาจจะเคยไปขอพรพระแม่ลักษมีเนาะเผอิญเห็นดอกบัวสีชมพูนะคะ มีคนนอนดึกแต่ก็มีคนตื่นเช้านะ <laughs> ไม่รู้ว่าใครนะคะที่ตื่นเช้า ตื่นเช้าชอบไปซื้อกับข้าว ไปจ่ายตลาดเงี้ยเหรอ หรือก็เดินหน้าปากซอยอะไรเงี้ยนะคะ ไม่งั้นก็คือ ชอบที่จะแบบว่าได้รับ energy สดใสในยามเช้า 2 นะคะ คุณกับเขาอาจจะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะกำลังศึกษากันอยู่นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปหรือ 3 คุณกับเขาห่างเหินกัน และเขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกสักครั้งด้วยก็เป็นได้นะคะ อาจจะมีใครเนี่ยชอบ ถือกระเป๋าที่มีลักษณะของความเป็นผู้หญิงคล้ายๆตะกร้ากระเป๋าสานหรือตะกร้าสานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีใครสักคนมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือการงานด้วยก็เป็นได้ และมีคนชอบทานผลไม้โดยเฉพาะยิ่งตระกูลเบอร์รี่นะคะ เชอร์รี่ ใช่ไหม สตรอเบอรี่นะคะ ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แครนเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่ เชอร์รี่ อะไร หรือไม่ต้องก็ได้ค่ะ เอาเป็นว่า นะคะ ช่วงนี้ใครบางคนเขามองว่าคุณสดใส หรือเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยกลับมาสดใสอีกครั้ง หรือคุณอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่แล้ว และเขาการที่เขาได้มีคุณน่ะ เขารู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยมันมีสีสันมากขึ้น มีชีวิตชีวา มีความสดใส มากขึ้นนะคะ มีคนอยากให้คุณเปิดใจนะ แต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณจะยังเปิดใจให้กับเขาไหม คนที่อยากให้คุณเปิดใจเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าเข้าหาคุณ อาจจะเป็นใหม่ๆเลยก็ได้ค่ะ อยากเข้ามาจีบ หรือคนที่หายกันไปแล้วนะคะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณจะเปิดใจให้เขาอีกไหมเนาะ มีคนอาจจะชอบหน้าหนาว มากกว่าหน้าร้อนนะคะ หรือบางคนอาจจะ keep cool เก๊กเก๊กขรึมขรึม คิดยังไงรู้สึกไงไม่แสดงออกมันไม่เท่ มันไม่ cool นะคะ แต่ในขณะเดียวกันบางคน ถ้าเกิดว่าเขาคือคนที่ไม่น่ารักและหายไปเนี่ย เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูเยือกเย็น เย็นชากับเขาจังเลยนะ ใครบางคนอาจจะมาจากประเทศที่มีเมืองหนาวและมีหิมะด้วยก็เป็นได้นะคะ มีคนที่อาจจะเคยเจอความรักที่เสียใจมา หรือเขาทำให้คุณเสียใจมาก่อนหรือเปล่า หรือคุณทำให้เขาเสียใจ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องดราม่ากันมาก่อนนะคะ หรือไม่งั้นต่างคนเคยเจอเรื่องไม่น่ารัก เรื่องเสียใจมา แล้วการที่มาเจอกันเนี่ยอยากให้รักเนี่ยไม่ต้องมีเรื่องราวดราม่าเหมือนที่เคยเจอกันมาเนาะ มีคนชอบกินขนมหวาน โดยเฉพาะยิ่งเค้กครีมทั้งหลายแหละ ไม่ต้องเค้กครีมก็ได้ค่ะ ของหวานก็คือของหวาน <laughs> นะคะ ขนมต่างๆ นู่นนี่นั่น หรือบางคนนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยมีโมเมนต์ที่พูดกันหวานๆ เพราะนะคะ ใครบางคนอาจจะอยู่ในจังหวัดนะคะ ในพื้นที่ที่มีแม่น้ำลำคลอง หรือถ้าเคยเจอกัน ถ้าเคยเจอ อาจจะเคยมีโมเมนต์ดีๆนะคะ ริมแม่น้ำ ริมลำคลองด้วยกันก็เป็นได้ หรือเขาอาจจะอยากมาจับมือคุณนะคะ มีคนมีบทเพลงแทนใจ แทนความรัก เคยร้องเพลงให้กัน ส่งเพลงให้กัน หรือมีคนชอบร้องเพลงในนี้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะผมยาว ก็ไม่ทุกคนหรอกเนาะ ผมสั้นก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร หรือผมสีน้ำตาลแดง หรือถ้าเคยอยู่ในความสัมพันธ์หรือยังอยู่ เขาชอบลูบผมคุณ หรือคุณอาจจะชอบลูบผมหรือเล่นผมเขานะคะ มีใครบางคนอาจจะเคยนอนหนุนตักกัน หรือใครบางคนอาจจะมีเครา มีหนวด มีไรหนวด มีเคราได้นะคะ อาจจะมีใครสักคนก่อนหน้าขี้เกียจ ไม่ค่อยทำอะไรในความสัมพันธ์ด้วยนะ แล้วก็มีบางคนในที่นี้อาจจะมีผมสีบลอนด์หรือเพิ่งไปย้อมผม หรืออาจจะดีลกับคนผมสีอ่อนๆ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนค่ะเนาะ พลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่ดูส่วนตัว มีคนบ้างานในนี้นะคะ คุณหรือเขา พักร้อนคืออะไรไม่รู้จัก วันหยุดคืออะไรไม่ทราบ <laughs> เอางานมาทำวันหยุดวันลานะคะ หรือตอนเนี้ย เฮ้ย อยากจะลาเหมือนกันนะ แต่ก็ติดงานเยอะอะค่ะ เขาอยากจะบอกอะไร I miss you ฉันคิดถึงเธอนะคะ Please come to feel my heartbeat เข้ามาใกล้ฉันหน่อยมาไหม มาใกล้มาฟังเสียงหัวใจฉันที่กำลังเต้นเพราะเธอ No one can replace you นะคะ ไม่มีใครแทนที่คุณได้ หรือคุณน่ะมีความพิเศษกับเขามาก ที่นั่งตรงนั้นในใจคือที่ของคุณนะคะ I always dream of our wedding ceremony ไม่รู้สิ เขาอาจจะ plan หรือคิดภาพคุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันในอนาคตในวันข้างหน้า มีงานวิวาห์นะคะ หรือมองความสัมพันธ์นี้จริงจังกว่าที่คุณรู้นะคะ อยากจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต Really miss your voice คิดถึงเสียง บางคนคุยกันผ่านข้อความ ผ่านแชท ช่องทางออนไลน์ต่างๆ อยากโทรค่ะ อยากคุย อยากได้ยินเสียง คิดถึงเสียงคุณ หรือบางคนก็เพิ่งได้ยินเสียง แต่ชอบฟังเสียงเธอ มันดีต่อใจ ใครจะทำไม บางคนมีระยะทางไกลกันนะคะ แต่เขาบอกว่า distance and time never keep us apart ถึงแม้ระยะทางที่ไกลหรือเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ไม่เคยทำให้เราสองห่างกันอย่างแท้จริงได้นะคะ เอามาดูลัคนาราศีคุณหรือเขาหน่อยนะคะ นับทุกแบบเนาะ มีอะไรบ้าง Aries นะคะ เมษธาตุไฟ ทอรัสนะคะ พฤษภธาตุดิน เจมินาย มิถุนนะคะ ธาตุลม ลิบรานะคะ ตุลธาตุลมนะคะ อาจจะมีคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณหรือเขาก็ได้ วันเสาร์นะคะ คุณหรือเขา มีวันจันทร์อีกอันนะคะ เลข2 ดาวจันทร์ หรืออาจจะมีตัวเลขที่เกี่ยวข้อง 2 12 21 นะคะ 22 หรือลงท้ายด้วยเลข 2 วันครบรอบ วันสำคัญ อายุนะคะ เบอร์โทร ทะเบียนรถ อะไรก็ตามแต่ ID ต่างๆ เลขห้องได้ หรือจะมีเดือนที่เกี่ยวข้อง เดือนเกิด เดือนครบรอบ กุมภาพันธ์นะคะ มีคนที่อาจจะเกิดวันอังคาร คุณหรือเขานะคะ หรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็คือ 3 13 23 31 ลงท้ายด้วยเลข 3 นะคะ ตัวเลขต่างๆ วันครบรอบวันอะไรก็ตามแต่ หรืออย่างที่บอกไปก่อนหน้า หรือเดือนที่เกี่ยวข้องคือเดือนมีนาคมนะคะ ครบรอบก็ได้ แล้วก็มีเลข 10 นะคะ อาจจะมีเดือนที่เกี่ยวข้องเดือนตุลาคมนะคะ ก็เป็นได้ ขอดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องหน่อย มีอะไรบ้าง First name last name นะคะ หรือปัจจัยอื่นๆในการใช้ชีวิต มีตัว C นะคะ nickname ชื่อเล่นก็ได้นะคะ ตัว E ตัว F นะคะ CF ค่ะ ชอบสั่งของออนไลน์ หรือเปล่า <laughs> หรือใครขายของออนไลน์ G นะคะ H M ใครชอบไปซื้อเสื้อผ้าที่ H&M ไหม ถ้าไม่ใช่ first name last name nickname P แล้วก็ Q นะคะโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้ตามที่แปะไว้ให้อยู่ตรงนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ